ครับ นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับแมตช์วันนี้ เป็นแมตช์กระชับมิตรภายในของ Action Lure นะครับ เราได้รับการสนับสนุนโดยดี จาก Siam Spoon นะฮะ ซึ่งเหยื่อตัวนี้เราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเห็น ใครที่จะนำมารีวิวหรือจะมา test มาก นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูวิธีการตี บัตเบดนะฮะที่ถูกต้องของ Siam Spoon นะครับ วิธีการนะฮะสังเกตดูนะครับปล่อยสายให้มีสายหน้าประมาณสัก1 เมตร นะฮะเล็งดูตรงไหนเราจะตีนะฮะวิธีการสร้าง action ให้เหยื่อหรือวิธีการส่งเหยื่อให้ไกลเนี่ยต้องใช้วิธีการนี้
สาระล้วนๆ ปล่อยกูหลบกันละ
โอ้โหไกลด้วยเห็นไหมโอ้โหอย่างไกลเลยอะ สุดยอด
สังเกตนะสังเกต
ดู action ของเหยื่อเป็นไง โอ้โห สุดยอดมาก
นะฮะ
ผมเป็นปลาผมกัดให้แล้วเนี่ย
ถ้ารู้จะจิบต่อเตรียมตัวต่อ
กลับมาทางนี้ว่า
โอเคนะครับ แล้วเจอกันครับ Siam Spoon